สวัสดีครับ ผมนาย Ladsak Nalyai หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟป่า เติมไฟกันหรือยังครับทุกคน เข้า TikTok เดี๋ยวนี้ หัวข้อการเรียนรู้นะครับ หนึ่ง สาเหตุการเกิด และองค์ประกอบของไฟป่า สอง ผลกระทบของไฟป่า สาม กรณีศึกษาของไฟป่า สี่ วิธีการป้องกัน และการเอาตัวรอด ความรู้เรื่องที่หนึ่งนะครับ สาเหตุ การเกิดและองค์ประกอบของไฟป่า การเกิดไฟป่า มีได้หลายสาเหตุด้วยกัน โดยจะแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง ไฟป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากฟ้าผ่า อากาศร้อนขึ้น แสงตกกระทบกับผลึกหินกิ่งไม้ เสียดสีกัน ภูเขาไฟระเบิด สอง ไฟป่าที่มีสาเหตุมาจากมนุษย์ การหาของป่า การจุดระการจุดกระดาษ การงอกของเม็ดของเห็ด หรือพืชบางชนิด โดยรวมถึงการจุดเพื่อให้ป่าโล่ง เพื่อลักลอบทำปศุสัตว์ ความรู้เรื่องที่หนึ่งนะครับ สาเหตุ การเกิดและองค์ประกอบของไฟป่า การเกิดไฟป่า มีได้หลายสาเหตุด้วยกัน โดยจะแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง ไฟป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากฟ้าผ่า อากาศร้อนขึ้น แสงตกกระทบกับผลึกหินกิ่งไม้ เสียดสีกัน ภูเขาไฟระเบิด สอง ไฟป่าที่มีสาเหตุมาจากมนุษย์ การหาของป่า การจุด และ การจุดกระดาษ การ งอกของเม็ดของเห็ด หรือ พืชบางชนิด โดยรวมถึง การจุดเพื่อให้ป่า โล่ง เพื่อลักลอบ ทำ ปศุสัตว์ องค์ประกอบของไฟป่า หนึ่ง เชื้อเพลิง คืออินทรีย์สารทุกชนิด ที่มีคุณสมบัติติดไฟได้ง่าย หรือวัสดุ ไวไฟทั้งหลาย เช่น หญ้าแห้ง วัชพืช กิ่งไม้ ต้นไม้ พุ่มไม้ และ ตอไม้ รวมไปถึง อาคารบ้านเรือน ดินอินทรีย์ และชั้น ถ่านหิน ที่อยู่ใต้ผิวดิน สอง อากาศ คือแหล่งสะสมออกซิเจน ที่สนับสนุน กระบวนการเผาไหม้ ซึ่งปริมาณและสัดส่วนของออกซิเจน ภายในป่า ณ จุด ใดจุดหนึ่ง อาจแปรผัน ตามทิศทางการเคลื่อนไหว และความเร็ว ลม สาม แหล่งความร้อนคือ ตัวจุดประกายไฟ ที่ทำให้เกิดไฟป่าทั้งแหล่งความร้อนในธรรมชาติ เช่น ฟ้าผ่า การเสียดสีของกิ่งไม้ หรือการระเบิดของภูเขาไฟ รวมไปถึง แหล่งความร้อน จากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น การตั้งแคมป์ไฟ การเผาหญ้า การเผาขยะ หรือการทิ้ง ก้นบุหรี่ข้างทาง เป็นต้น เติมไฟกันหรือยังครับทุกคน ผลกระทบของไฟป่า ผลกระทบ ที่เกิดขึ้นจากไฟป่าได้แก่ การดำรงชีวิตของมนุษย์ ทำให้เกิด ทัศนวิสัยไม่ดี เป็นอุปสรรค ต่อการคมนาคม เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจ ส่งผลเสียต่อสุขภาพ และจิตใจ ต้นไม้ นอกจากได้รับอันตรายหรือถูกทำลายแล้วโดยตรง ยังมีผลกระทบทางอ้อม เช่น ทำให้เกิดโรค และแมลงบางชนิดมีความรุนแรงยิ่งขึ้น สังคมพืชเปลี่ยนแปลง พืชบางชนิดจะหายไปมีชนิดอื่นมาทดแทน เช่น บริเวณที่เกิดไฟไหม้ซ้ำๆหลายครั้ง หญ้าคายิ่งขึ้นหนาแน่น โครงสร้างของป่าเปลี่ยนแปลง เช่น ไฟป่าจะเป็นตัวจัดชั้นอายุของลูกไม้ให้กระจัดกระจายกันอย่างมีระเบียบ สัตว์ป่าลดลง มีการอพยพของสัตว์ป่า รวมทั้งทำลายแหล่งอาหารที่อยู่อาศัย ที่หลบภัยและแหล่งน้ำ มีคุณสมบัติของดินเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านฟิสิกส์ เคมี และชีวะ เช่น ดินมีอุณหภูมิสูงขึ้น ความชื้นลดลง อินทรีย์วัตถุและจุลินทรีย์ได้ดินเปลี่ยนแปลงความสามารถในการดูดซึมซึ่งน้ำหอม ขออภัยครับ ซึ่งน้ำของดินลดลง แหล่งกำขออภัยครับ แหล่งน้ำถูกทำลาย คุณภาพของน้ำเปลี่ยนแปลงเนื่องจากเถ้าถ่าน ภูมิอากาศท้องถิ่นเปลี่ยนแปลง เช่น อุณหภูมิสูงสุดต่ำสุด การหมุนเวียนของอากาศ ความชื้นในอากาศ เป็นต้น รวมทั้งองค์ประกอบของอากาศเปลี่ยนไป เช่น คาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรคาร์บอน เขม่าและควันไฟเพิ่มขึ้นส่งผลต่อเสีย ส่งผลเสียต่อร่างกายมนุษย์ สูญเสียทัศนะ ขออภัยครับ สูญเสียทัศนียภาพที่สวยงาม ซึ่งส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ต่อไปจะเป็นกรณีศึกษาของไฟป่านะครับ ไปฟังกันเลยครับ หนึ่ง พัฒนาการและลักษณะของนโยบายไฟป่าและหมอกควันประเทศไทย สอง นโยบายไฟป่าและหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านกรอบแนวคิดว่าด้วยการจัดการทรัพยากรร่วมและการวิเคราะห์ผ่านหลักการออกแบบสถาบันในการจัดการทรัพยากรร่วม โดยการศึกษาครั้งนี้เป็นวิจัยเชิงคุณภาพ ใช้แนวทางการพรรณนาตีความ ใช้วิธีการเก็บข้อมูลสองรูปแบบด้วยกัน กรณีศึกษานโยบายไฟป่าและหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่คือตัวอย่าง ต่อจะต่อไปจะเป็นตัวอย่างนะครับ หนึ่ง เอกสารรูปแบบปฐมภูมิและทุติยภูมิ การสัมภาษณ์เชิงลึก สอง การสัมภาษณ์เชิงลึก ผลการวิจัยพบว่าพัฒนาการนโยบายไฟป่าและหมอกควันสามารถแบ่งออกได้เป็นสองยุค ได้แก่ หนึ่ง ยุคก่อนนโยบายห้ามเผา พศสองสี่แปดสี่ ถึง สองห้าห้าศูนย์ มีนโยบายได้แก่ นโยบายป่าไม้ นโยบายหมอกควัน และนโยบายบรรเทาสาธารณภัย รัฐไทยไม่ได้ให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ในแง่หลักวิชาการบริหารป่าไม้มามากไปกว่านั้น รัฐไทยมุ่งเน้นการเอาคนชนบทออกจากป่าและการลงโทษผู้ก่อให้เกิดไฟป่า และสอง ยุคนโยบายห้ามเผา พศสองห้าห้าเก้า ขอโทษนะครับ สองห้า ขอโทษนะครับ สองห้าห้าหก ที่ได้ออกมา ตรวจการห้ามเผา ที่ทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่คาดคิดได้แก่เกษตรกรและการจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่า และผลวิจัยยังพบว่ารัฐออกมามาตรฐานการมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แม้ว่าสถานการณ์ในจังหวัดยังคงมีความรุนแรง นับมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าศูนย์ นโยบายไฟป่าและหมอกควันที่ผ่านมาอยู่ในรูปแบบการจัดการทรัพยากรร่วมโดยรัฐ และเมื่อพิจารณาหลักการออกแบบสถาบันในการจัดการทรัพยากรร่วมพบว่ามีความสอดคล้องกับหลักการของโอสตรอมในระดับที่ต่ำโดยเฉพาะการกีดกันไม่ให้ชนบทในฐานะผู้ใช้ทรัพยากรได้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายจึงไม่ก่อให้เกิดกรอบความร่วมมือในเชิงนโยบายและประสบกับความล้มเหลวในที่สุดดังนั้นผู้วิจัยเสนอว่าควรมีการเปลี่ยนแปลงกติกาเชิงสถาบันไปเป็นการจัดการทรัพยากรร่วมรูปแบบผสมระหว่างชุมชนและรัฐ มากกว่าเน้นตัวแสดงใดตัวแสดงหนึ่ง คำสำคัญนะครับ นโยบาย ไฟป่า หมอกควัน ห้ามเผา ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างกราฟการเกิดไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่ ต่อไปจะเป็นวิธีการป้องกันและการเอาตัวรอด เก็บกวาดเศษวัชพืช ใบไม้ และกิ่งไม้แห้ง ไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อเพลิง จัดทำคันดินกั้น หรือขุดเป็นร่องดินล้อมรอบบริเวณบ้าน และพื้นที่การเกษตร พร้อมตรวจสอบแนวกันไฟ ไม่ให้มีต้นไม้พาดขวาง หากเกิดไฟป่าจะช่วยป้องกันไฟลุกลามขยายกว้าง สาม หลีกเลี่ยงการจุดไฟหรือก่อกองไฟในพื้นที่ป่าไม้ หากก่อกองไฟควรดูแลอย่างใกล้ชิด และดับไฟให้สนิท สี่ ไม่เผาขยะหรือเศษวัชพืช เพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูก ให้ใช้วิธีฝังกลบขยะและไถกลบเศษวัชพืชแทนการเผา ห้า ไม่เผาหญ้าเพื่อทำทางเดินในป่า ไม่ทิ้งก้นบุหรี่ลงบนพงหญ้าแห้ง ไม่เก็บหาของป่าหรือล่าสัตว์ ด้วยการจุดไฟหรือรมควัน เพราะอาจลุกลามเป็นไฟป่า ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังรับฟังจนจบ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย